ข้าวต้มกำลังเดือดนะคะ ให้มันเปื่อยซะก่อนถึงจะเอาทุกอย่างลงไป ใส่แครอทลงไปแล้ว แครอทด้วยจ้ะ แครอทลงไปก่อน ข้าวต้มนะคะ
ข้าวต้มคนป่วย
ข้าวต้มนะคะ โอ้โห น่ากินมากๆ เลยค่ะ พ่อบ้านทำ ฝีมือพ่อบ้าน โอ้โห
มือเชฟกระทะพัง
<laughs> น่ากิน น่ากินค่ะ โอ้โห เอาถ้วยมา เอาถ้วยกลมๆ ไปใส่ว่าถ้วยกลมๆ แม่ปอ จ้า เสร็จแล้วเราก็จะตักไปกินนะคะ ตักใส่ถ้วยนะคะ โอ้โห โอ้โห น่ากินจริงๆ น่าจะมี โอ้ ส่ำนี้ก็โอเคแล้วเนาะจ้า อร่อย อร่อยจ้า เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ ข้าวต้ม
ไปแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยว
น่ากินนะคะ มากินกันจ้า ข้าวต้ม มาจ้า นี่คือข้าวต้มที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากินมาชิมกันค่ะ รสชาติข้าวต้มวันนี้เป็นยังไงบ้าง มันเย็นแล้วพี่น้อง ถ้ามันร้อนสิลวกปาก <laughs> ต้องกินตอนมันเย็นจักหน่อย มันก็อุ่นๆ จ้ะ บ่ถึงกับเย็น อร่อยจ้ะ ตอนแรกว่าสิทอดเนื้อเด้ ก็พอดี เพราะว่าทำข้าวต้มให้ผู้ป่วย ก็เลยได้กินข้าวต้มไปก่อน เดี๋ยวตอนเที่ยงค่อยกินทอดเนื้อ ข้าวต้มไข่ใส่หมูสับ แม่นบ่ ข้าวต้มไข่ใส่หมูสับ